ขอเถอะนะหมุนขับปะมาปุ๊บผมปั้นเลยแต่ไม่รู้ว่ากบจะพอหรือเปล่านะไอดีนี้เนี่ยเพิ่งปั้นแบบ Ranger ไปสดๆหมาดๆเลยโอ้โหได้แล้วเฮ้ยได้แล้วโอ้โห ประหยัดตั๋วไปอีกเยอะเลยครับแบบนี้ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้วปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้วตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติหนึ่งเท่าแต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึงสามเท่ากันเลยแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลยก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เราไปอยู่กับซีรีส์เริ่มดอง ruby ใหม่ตั้งแต่ศูนย์กันอีกแล้วและบอกได้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมเกือบจะไม่ได้รับ ruby จากปิดลีก พี วี พี แล้วทีแรกผมนึกว่าผมเนี่ยรับ ruby ไปแล้วแต่ที่ไหนได้ผมยังไม่ได้รับ ruby เลยครับคลิปนี้เราจะมาทำการเก็บ ruby แล้วก็จะมาเปิดตามล่า Ranger ตัวใหม่ด้วยซึ่งบอกได้เลยว่า Ranger ตัวใหม่ในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่เก่งมากๆแล้วก็เข้าขั้นถึงขั้นที่แบบโกงมากๆเลยเอาละเรามารับ ruby กันหน่อยละกันว่า ไอ ดี นี้ของเราเนี่ยจะได้รับกี่ ruby กันซึ่งสุดสัปดาห์ของเราเนี่ยเราได้จบกันที่ลีกทองสามแล้วก็ได้รับ ruby มาอีกหกสิบ ruby ตอนนี้เนี่ย ruby ของเราก็ใกล้จะถึง หนึ่งพันสองร้อย ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าประวัติการต่อสู้ของเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับอ่ะตอนนี้ ruby ของเราก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ruby เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใกล้จะถึง หนึ่งพันสองร้อย ruby แล้วแหละเอาละเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันเลยดีกว่าซึ่งตัวที่เราต้องการในวันนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัวของมูลกับปะนั่นเองไหนๆก็ไหนๆแล้วตัวกาชาห้าสิบใบเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดเลยเอาจนกว่าจะได้เจ้าตัวของมูลกับปะเพราะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยโกงที่สุดในเดือนนี้แล้วและที่สำคัญเลยความสามารถใหม่ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นความสามารถที่อเนกประสงค์มากๆสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยไม่มีเกียร์อัพธาตุไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยก็สามารถใส่เกียร์ฟรีแล้วก็นำมาเล่นได้เลยและบอกได้เลยว่าโหดมากๆซึ่งผมไปลอง test มาในลีกแถวๆประมาณเพชรหนึ่งกับ Master สามเนี่ย โดยที่ใช้ Ranger ตัวนี้ใส่เกียวฟรีเลยคือเก่งมากๆ แล้วมันเล่นได้จริงๆนะ Ranger ตัวนี้เนี่ย เอาละเดี๋ยวเรามาลองกันที่ ห้า ตัวแรกกันเลยดีกว่าว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้เนี่ยผมจะได้ปิด job แล้วก็ตั๋วกาชาเนี่ยไปรอ collabo เดือนหน้านั่นเอง ซึ่ง collabo ในเดือนหน้าเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็น collabo อะไรแต่ผมคิดว่าน่าจะดังพอตัวแหละโอ้โห ห้าตัวแรกของเราได้เป็นโคนี่แชมเปญเลย ถือว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ขอเถอะนะหมุนขับปะมาปุ๊บผมปั้นเลย แต่ไม่รู้ว่ากบจะพอหรือเปล่านะไอดีนี้เนี่ยเพิ่งปั้นแบบ Ranger ไปสดๆหมาดๆเลย โอ้โหได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้ว โอ้โห ประหยัดตั๋วไปอีกเยอะเลยครับแบบนี้ ก็เบ็ดเสร็จเราเสียไปประมาณ สิบ ตั๋วเราได้มูลขับปะไปที่เรียบร้อยแล้วเลยที่สำคัญได้ในไอดีนี้ด้วย โอ้โห บอกได้เลยว่าดันลีกยาวๆแน่นอนอ่ะโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมจะได้อะ Ranger ตัวนี้ เอาละสิทีนี้คิดหนักละผมจะปั้นตัวอะไรต่อเนี่ย ผมว่าผมน่าจะต้องปั้น Ranger ตัวนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันมีกบพอที่จะปั้นแบบเก้าดาว max หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอมาเช็คกบเก้าดาวหน่อยละกัน พอไหมโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ ผมมีกบเก้าดาวอยู่สามตัว และในเดือนนี้เนี่ยน่าจะมีกิจกรรมมาแจกอีก น่าจะครบสี่ตัวด้วย บอกได้เลยว่ายิ้มหวานแน่นอน เดี๋ยวเรามาเช็คกันที่กบอ่ะ hyper กันหน่อยว่ามีครบหรือเปล่า โอ้โห กบ hyper เสียดายมีแค่สิบสองตัว ไม่เป็นไรผมว่าเดี๋ยวผมน่าจะหากบ hyper ได้อีกประมาณแปดตัวในเดือนนี้แหละ โอ้โห ไอ ดี นี้คุ้มมากๆ เอาละเดี๋ยวเรามารับ ruby กันที่ ไอ ดี ป้ายแดงของเรากันหน่อยละกัน ซึ่ง ไอ ดี ป้ายแดงของผมเนี่ยน่าจะจบลีกได้สูงกว่า ไอ ดี ตะกี้เยอะเลย เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็มีตัวบินเหมือนกัน แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมมีตัวภาคพื้นที่ค่อนข้างที่แข็งไง โอ้โห ที่ไหนได้ได้แค่ห้าสิบ ruby อุตส่าห์ปูทางไว้ซะนาน ที่ไหนได้ได้แค่ห้าสิบ ruby เอง โอ้โห ตอนนี้ ruby ของ ไอ ดี นี้เนี่ยอยู่ที่หกร้อยสี่สิบสอง ruby แล้ว ซึ่งถือว่าเยอะนะสำหรับ ไอ ดี นี้ที่ค่อยๆเก็บมา เอาล่ะ ไอ ดี นี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ด ตัวก็อยากจะได้เหมือนกับ ไอ ดี ตะกี้เหมือนกัน ถ้าผมได้มาเนี่ย ผมคิดว่า ไอ ดี นี้น่าจะมีอนาคตไกลกว่า ไอ ดี ตะกี้เยอะเลยมา เรามาลุ้นกันที่ห้าตัวแรกกันเลยดีกว่าว่า ไอ ดี นี้จะได้กับเขาหรือเปล่า ถ้าได้มาเนี่ยน้อง Power คู่กับเจ้าตัวของกัปปะบวกน้องเลมอีกนะ โอ้โห บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบอะครับ มารอบแรก โอ้โห ได้เป็นแกะเจ้าสำราญมา ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ มาหน่อยเถอะ ขอหน่อยเถอะนะ ผมขอละมุนกับปะมาคือจบเลย ทุกอย่างคือจบครบจบในที่เดียวเลย คือผมเนี่ยอยากจะลอง test เจ้าตัวของมุนกับปะแบบในหลายๆทางเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ไอ ดี ที่ผมเปิดได้ล่าสุดเลยนะ ที่ผมปั้นมาเล่นอ่ะ กบมันยังไม่พอเลยผมเนี่ยยังขาดกบอยู่เยอะมากๆ และที่สำคัญ ไอ ดี นั้นอ่ะผมดันมีบอสมืดด้วยไง ผมเลยลังเลอยู่ว่าผมจะปั้นตัวไหนดีระหว่างมุนกับปะตัวใหม่ หรือว่าจะปั้นบอสมืดย้อนหลัง คือผมแบบสองจิตสองใจมากๆอ่ะตอนนี้ แต่ว่าในเมื่อเจ้าตัวของมูลกับปะเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าเดือนนี้เนี่ยมันเก่ง ผมคิดว่าผมน่าจะต้องปั้นมันโอ้โหอะไรเนี่ยได้พี่หน่วงมาเฉยเลย ตกใจหมดนึกว่าตัวใหม่ที่ไหนได้ได้เป็นพี่หน่วงห้าตัวสุดท้ายครับ โอ้โห เรียบร้อยกันเลยทีเดียว แต่เราสามารถแลกได้อีกหนึ่งรอบ แบบนี้ก็จัดกันเลยสิครับ มาลุ้นกันต่อผมว่ารอบนี้เนี่ยเราต้องได้แล้วแหละหนึ่งตัวเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะได้จริงๆนะกับปะโอ้โหได้เป็น เทพีวีนัสจบเลยแบบนี้เราไปตี พี พี กันหน่อยดีกว่าเพราะว่าก็ใกล้จะปิดลีก พี พี อีกแล้วตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งวันเนี่ยก็จะรีลีกไปที่เรียบร้อยแล้วผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้ตีเนี่ยเดี๋ยวจะเสียแบบ ruby อีกมาเรามาตีกันหน่อยละกันแล้วก็หลายคนเนี่ยสงสัยมากๆว่าเจ้าตัวของโคนี่ที่เป็นโคนี่แบบนี่โคนี่แบบนี่โคนี่เจ้าสาวเนี่ยคือยังใช้งานดีอยู่ไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาปั้นแบบยันเก้าดาว max เลยนะเพื่อที่จะเล่นสายการบินน่ะสำหรับผมนะผมว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่เจ้าตัวของมูนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่ โอ พี จ๋าๆที่ขั้นที่แบบถึงขั้นที่ว่าจะเจาะตัวนี้โดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเจ้าตัวของมูนเนี่ยถ้าเราไปเล่นกันเป็นทีมมันมีสิทธิ์ที่จะโดน skill ของ Ranger ตัวอื่นเนี่ยล้าง buff มันได้เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเราเห็นกันแบบทั่วไปเลยนะก็จะมีเจ้าตัวของบราวล็อกแล้วก็เจ้าตัวของบอสมืดที่ damage skill เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะถึงเจ้าตัวของมูลกับปะซึ่ง skill ของสองตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการล้าง buff นั่นเองซึ่งล้าง buff ตรงนี้มันดียังไงมันช่วยอะไรได้บ้างล้าง buff ตรงนี้มันสามารถล้าง buff ตีพื้นที่ของเจ้าตัวของมูลได้ก็ทำให้เจ้าตัวของมูลเนี่ยจากการตีหมู่กลายเป็นการตีเดี่ยวนั่นเองซึ่งมันช่วยได้เยอะมากๆสำหรับ Ranger ทั้งสองตัวนี้ซึ่งไม่ใช่ว่าแบบมันจะแก้ทางได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่มันจะโดนล้าง buff เหมือนกันผมก็เลยคิดว่าอ่าถ้าเล่นกันเป็นทีมจริงๆอ่ะเจ้าตัวของมูลมันก็ยังมีจุดด้อยอยู่ไม่ถึงขั้นแบบโกงมากแต่ตอนนี้ก็ยังเป็น meta จ๋าๆอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเห็น meta ตำนานเขาเล่นกันเนี่ยเขาจะใส่เป็นเกียร์โดนแน่นอนซึ่งเกียร์โดนแน่นอนที่เขาใส่เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยอ่าแบบอยากจะเอามาเล่นทาง damage ด้วยนั่นเองซึ่ง Ranger แบบทาง damage เจ้ามูลเนี่ยถึงขั้นที่ว่ามันแรงแบบพอๆกับบอสมืดเลยนะเดือนนี้นี่คือที่สุดเลยผมยกให้เป็น the best เลยส่วนเจ้าสาวกับเจ้าตัวของมูลในอำเภอเนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นมาลองตีกับเจ้ามูลมาเนี่ยผมว่ามันก็พอเล่นได้อยู่นะไม่ถึงขั้นที่แบบน่าเกลียดจนเกินไปเพราะว่า Ranger สองตัวนี้เนี่ยเราจะเน้นแค่แบบปล่อยตัวเร็วๆแล้วก็เอามาเป็นโล่สมบูรณ์แค่นั้นแต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันอาจจะยืนไม่ได้ก็จริงแต่ถ้าเราเล่นกันเป็นทีมที่มีพวกแบบบอสมืดบาวล็อกหรือว่าจะเป็นตัวล้าง buff ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าสองตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่ยังเล่นได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวถ้าใครที่สงสัยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้ละกันสำหรับเจ้าตัวของโคนี่เจ้าสาวกับนายอำเภอเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้กันถือว่าเรามาตีกันแบบกรุบกริบละกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาเวลาไปดันลีกทีหลังอีกทีนึงเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยถ้ามันจบแค่ลีกเงินแล้วมันได้สัปดาห์ละห้าสิบวิเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้กันถือว่า ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี ของเราเนี่ยได้แบบไปต่อคือผมเปิดได้กับปะแต่ว่า ไอ ดี นี้เดี๋ยวถ้าผมมีตั๋วอีกเดี๋ยวค่อยมาเปิดกันทีหลังละกันก็ที่สำคัญเลยใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS เนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน่าบันค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและเปิดมานานกว่าเจ็ดปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจไหนเป็นกรณีพิเศษก็อย่าลืมทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจน่าบันค้า Top Up Center ได้เลย หรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้ม ก็สามารถไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิป แล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ